สวัสดีครับ พบกับผมเทรนเนอร์โจ้ชลบุรีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำท่าลดและกระชับหลังแขนนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าหลังแขนย้วยและไม่กระชับนะครับ ช่วงนี้เลยนะครับผมเพียงใช้เก้าอี้นะครับหนึ่งตัวก็สามารถออกกำลังกายได้แล้วครับ ใช้น้ำหนักตัวเราเป็น body weight เป็นแรงต้านนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นหาเก้าอี้ที่มันมั่นคงแล้วก็ไม่เลื่อนนะครับ ไม่เป็นล้อเลื่อนนะ ถ้าเป็นล้อเลื่อนมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาได้ทำให้เราเกิดอันตรายได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ หาเก้าอี้ที่มั่นคงแบบแข็งๆแบบนี้นะครับ เก้าอี้ไม้ก็ได้นะ ยิ่งดีเลยนะครับ ให้คนนั่งที่ด้านปลายๆเก้าอี้หน่อยนะครับ แล้วก็ ก้าวขาไปด้านหน้าให้มันงอเล็กน้อยนะครับ แบบนี้จะเหยียบเต็มฝ่าเท้าก็ได้ หรือ เปิดปลายเท้าขึ้นยืนด้วยส้นเท้าก็ได้ ความกว้างของขาอยู่ประมาณเท่าช่วงข้อไหล่หรือข้อสะโพกตัวเองนะ ยืดตัวตรงขึ้น เอามือชิดก้นไว้แบบนี้นะ ชิดก้นไว้ยืดอกขึ้นนะครับ จากนั้นยกก้นขึ้น เราจะหย่อนก้นลงตรงๆแบบนี้ ให้ก้นและหลังติดกับ เก้าอี้นะครับ เราจะไม่ห่างจากนี้ให้ติดแบบนี้เลยนะครับ เวลาลงหายใจเข้าดันขึ้นเป่าปาก ลงหายใจเข้าหนีบศอกขึ้นเป่าปากยืดอกตัวตรงขึ้น ถ้าแบบนี้มันจะลงที่หัวไหล่มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บไหล่ได้ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนพยายามดันก้นให้ติดกับเก้าอี้นะ ตอนลงหายใจเข้าดันขึ้นเป่าปากให้เริ่มสั่นและหนีบศอกตอนลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกเกร็งหน้าท้องด้วย ลงลงเท่าที่ไหวได้นะครับสำหรับมือใหม่ แล้วก็ขึ้นแค่นี้พยายามอย่ากระตุก ถ้าใครไหวลงให้เป็น เก้าสิบ องศา ข้อศอกข้อไหล่ตรงกันหนีบข้อศอกไว้ดันขึ้น อย่าลืมหลังติดกับเก้าอี้นะทำเซตละสิบห้าครั้งนะครับ ไปพร้อมกันนะ หนีบศอกไว้ เห็นไหมโอ้โหรู้สึกหลังแขนมากครับ เมื่อครบแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อโดยการจับข้อศอกแบบนี้ ตัวตรงนะครับ ทำสลับนะทำเซตละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ ใครอยากจะมีหลังแขนกระชับนะครับทำประมาณ สามถึงสี่ เซตนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครต้องการอยากจะทราบท่าออกกำลังกายแบบไหนนะครับ หรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆด้วยครับ พิมพ์คำว่าเทรนเนอร์โจ้ชลบุรีนะครับ ก็จะเจอผมในนั้นนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ